Hamanagel TV.
นะ เขาว่ากันว่านะครับเกิดอยากได้การ์ดไอ้ตัวนี้ต้อง สังเวยด้วยการ์ดนะก็ผมไปตีมันมาแล้วนะครับมัน เอฉันเนี่ยผมได้การ์ด Hornet มาหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะสังเวยด้วยการ์ดใบนี้นะครับว่ามันจะออกมา ตกจากไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะเป็นการ์ดไอ้แมงทองหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมสังเวยเลย มาเพื่อน มันแดกไปแล้วนะ นี่ไงการ์ดตกเป็นการ์ด Hornet ครับพี่น้อง <laughs> ตกเป็นการ์ด Hornet ครับนะครับก็สังเวยการ์ดนะครับแล้วก็ตกเป็นการ์ดเดิมนะ ก็ นะอยากการ์ดตกก็ต้องทำแบบนี้นะ บ๊ายบายครับ <laughs>